Hảo hăn ꞌpi ꞌnọng, pể thùng ꞌlống tông ꞌkhứ cáu ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌmự ꞌnị ꞌnị pay hả nó bông ꞌhịn, ꞌcứn ꞌmự ꞌngoan ꞌphạ phôn, ꞌchí ók à báu ók à, báu ꞌpẹ sáu ꞌlẹo ꞌhụ ꞌnọ. Căm ꞌnăng ꞌnị pay khá ꞌnị lỏ, ꞌmá ꞌnớ pay ꞌnắm ải ô nả, ꞌnị pay hả nó bông, ꞌnị kin keng nó bông sốt sốt ꞌhịn. ꞌNị đảy à, báu đảy à. ꞌMá ꞌnớ pay ꞌnắm ải ô nả. Hả nó pi ꞌmá hả hăn mẳn ꞌdớn. ꞌHụ khuôn ꞌmá ꞌhăn ꞌmá dảo đảy chuốp ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ới. Mẳn ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ới, đảy mẳn luông ꞌnọi. ꞌPi ꞌnọng ới, đảy pay hả nó bông ꞌcọ báu đảy ꞌnị. Đảy song sam luông ꞌpó mỏ keng. Ăn ꞌnị ꞌmắn đảy sổm pon, sổm pon au ꞌvạy ꞌmá keng ꞌsớ pa ꞌnọi. Đảy đó hủ nó ta. Nó lệch tó ꞌnọi tó liểm thú lọt hủ lọt ta ꞌsớ thôi. Đảy ꞌpó mỏ keng ꞌnưng ꞌtơ ꞌnị. Ăn ꞌnị ải ô ꞌnị keng. Keng nó sốt sốt ꞌcọ ꞌnị chép ꞌnọ. ꞌPi ꞌnọng ới, đảy ꞌpó ꞌpưa ꞌmá ꞌcọ đảy té cóp ꞌnưng thôi. Khá ꞌnị ꞌva ꞌnị keng ké kin, keng bép ꞌTáy Lam ꞌháu ꞌnị. Keng ꞌsớ khảu bưa, keng ꞌsớ phắc nam ꞌmá ꞌnhung ꞌmá ꞌnhá. ꞌNị keng ké kin. Hả nó ꞌcọ ꞌdạk ꞌtưng ꞌnị, ꞌnhám ꞌnị ꞌnị. ꞌViạk ók đi păn đaư. Phaư ꞌcọ phaư hả báu đảy ꞌnọi ꞌnưng thôi, khay đảy mỏ keng ꞌnưng. Au phắc ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị đảy song thuổi ꞌnọ. Khá ꞌnị ꞌsoi ꞌlẹo, phản ꞌlẹo ꞌcọ hák đảy ăn mỏ keng ꞌnưng tam bát, ꞌnọi ꞌnưng ꞌnị tổm sa. So kếp phắc ꞌmá sáư. Khá ꞌnị ải ô ꞌcọ ꞌmá kếp hết thá nún đảy. Kếp hết thá nún ăn dú nẳng cang khoáng ꞌnị lỏ, dú nẳng khon ꞌmạy cang khoáng ꞌnị. Kếp ꞌmá sáư keng nó ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌPhạ phôn sáư ăn chăn ưn khửn. Kếp ꞌmá sáư keng nó. Ók nẳng ꞌhướn ꞌnị ꞌlới, ók nẳng cang khoáng, khon ꞌmạy cang khoáng ꞌnị ꞌlới. ꞌPhọ lỉ au ꞌmá sáư keng nó ꞌpi ꞌnọng ới. Chăn tứk. ꞌPhọ lỉ ꞌmen, ꞌphọ lỉ ꞌmen. Lăng đi sáư keng nó. Ké lai ꞌcọ báu chép. Lăng đi ꞌpông ón. ꞌNị đảy ế tam bát. Khay ꞌpứng ꞌlô ăn ꞌnọi ăn ꞌmen, ăn ꞌnặm ꞌmá ꞌhuột tứm. ꞌLẹo ꞌcọ au ta hăng pốc ꞌvạy. Phắc ꞌván ꞌnị ꞌcọ pú dú nẳng ꞌhướn. Ăn ꞌnọi ꞌnưng.
ผักหวานก็จะว่าปง พี่น้องเอ้ย phủ ꞌnưng kếp, phủ ꞌnưng kếp. Kếp sa keng ꞌnọ ꞌnọ. ผักหวาน sa ꞌnọi ꞌnưng. Ăn sa ꞌnọi ꞌnưng. ผักเข้า ผักเข้าอันนี้นี่ ปลูกอยู่หน้าเฮือนนี่แหละ ผักเข้า ผักเข้ากำลังดีปงอ่อน นี่ก็sa ꞌnọi ꞌnưng. ผักเข้า ผักเข้า ผักฮะ ผักฮะ ผักเข้าก็ปลูกอยู่ตุ้มเดียวกัน นี่หลังดีปงอ่อน ฟ้าฝนตกบ่ อันนี้ก็ปลูกอยู่เฮือนเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเอาจากเฮือนเม็ด ผักหนาม ผักหนามก็ปลูกหนังเฮือน หลังดีปงอ่อน อันนี้ก็ sa ꞌnọi ꞌnưng. หอมแป้นปลา อันนี้ก็ปลูกอยู่หนังกั้นกู้หนอง Sa ꞌnọi ꞌnưng ꞌpọ ai hom. Sa ꞌnọi ꞌnưng ꞌcọ đảy ꞌpọ ai hom ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMắn กำลัง pông ăn ꞌnị ꞌcọ. กำลัง pông. Sa ꞌnọi ꞌnưng ꞌpọ ai hom ꞌcọ ꞌlẹo ꞌlẹo. ผักแคบ อันนี้ผักแคบหรือว่าผักตำนิลก็ sa ꞌnọi ꞌnưng. นี่ก็เก็บเอาอยู่หนังเฮือนเม็ด ꞌpi ꞌnọng ới. อันนี้ก็ใบยานาง ꞌpi ꞌnọng ới, ใบยานาง ปลูกอยู่หนังเฮือนเนาะ นี่ หนังดีปงอ่อน อันนี้ก็ อันนั้นก็อีแม่ยี่ยองใส่อันแกงหน่อเนาะ ใบยานาง ใบยานาง หมากแข้งนี่ก็ปลูกหนังเฮือน มีกกหนึ่ง หมากแข้ง sa ꞌnọi ꞌnưng. หมากแข้ง หมากแข้ง ꞌpi ꞌnọng ới, อันนี้ก็เก็บหนังเฮือน อยู่หนังเฮือนนี่แหละเลย หมากแข้ง ผักแป้งนัว มาใส่แกงหน่อให้มันนัวๆ ꞌpi ꞌnọng ới. ผักแป้งนัวก็ปลูกอยู่หนังเฮือนนี่แหละ ฟักแป้งนัว ฟักแป้งนัว เอาหน่อข่ามาใส่สองสามหลวง สองสามเด็ด อันนี้ก็ปลูกอยู่หลังเฮือนเนาะพี่น้องเอ้ย หน่อข่า หน่อข่าก็มีสองชนิดเนี่ย มีชนิดแดงกับชนิดขาว อันนี้ชนิดแดง อันเมื่อกี้ชนิดขาว ปอแล้ว เอาตอนนี้มาใส่ก็ปอแล้ว อันใดก็หน่อยหนึ่ง หน่อข่า ชนิดขาวกับชนิดแดง พี่น้องเอ้ย ได้ผักที่อ้ายโอที่จะใส่แกงหน่อนี่ อันนี้มันใบยานาง อันนึงก็อียี่ๆ ใส่เอาน้ำมันใส่ แม่นผักฮะ อันนี้ผักเข้า อันนี้แม่นผักตำนิน หรือว่าผักแคบ อันนี้ผักหวาน ผักแป้งนัว ผักหนาม หมากแก้ง แล้วก็หอมแป้นปลาหน่อยหนึ่ง แล้วก็หน่อข่า นี่หน่อข่า อีใส่แกงหน่อเนาะ แกงแบบธรรมชาติ บ่ใส่เหยื่อใส่หยามหังแน่ แล้วก็ใส่เห็ดถนุนแหน่ อันนี้ก็เก็บอยู่หนังอันเฮือน เขตขอบเขตเฮือนแม่นแล้ว ปึ้งโดฟัก ปึ้งโดอันเห็ดแน่ เก็บอยู่หนังขอบเขตเฮือนเม็ด ฟ้าฝนใส่ ปงอ่อนจันตึก แกงหน่อ แกงแก แกงแบบธรรมชาติ อีใส่ก้านสะออหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเด้ เอาก้านสะออใส่หน่อยหนึ่ง แกงหน่อก็ฟดวัวๆ แล้วพี่น้อง เอาหมากแก้งใส่วันนี้นะ เอาก้านสะออใส่วันนี้นะ เอาหน่อข่าใส่วันนี้นะ หน่อข่า หน่อข่า เอาเห็ดถนุนใส่วันนี้นะ ใส่เห็ดถนุน ใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อยแล้ว เอามะเอือดอ่อนใส่วันนี้นะ มะเอือดลิบอ่อนใส่ เอาน้ำยานางใส่ไข่น่ะ ไอหอมมาแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ ไอหอมมาตึงๆ แล้ว เป็นตาแจบตึก เอาน้ำข้าวเบือใส่ เอาผักใส่วันนี้นะ ใส่ผักใส่ก้นหน่อยหนึ่งก็เปื่อยแล้วก็กินแล้วก่อน เป็นตาแจบตึกพี่น้องเด้ คักตึก แกงหน่อ แกงหน่อ แกงแก แกงแบบไตลำคืออ้ายโอเนาะ หน่อยหนึ่งก็อีกตักใส่ถ้วยแล้วก็ตอก ꞌMá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, kin khảu ꞌnắm ải ꞌô ꞌnớ. Điêu ꞌlẹo kin keng nó ꞌnị. ꞌNăng ả kha sa. Thưa. Keng nó ké, nó keng ké. Dú bản ải ꞌô chăm khe nó keng ké hên. Keng bép té lăm ꞌháu, báu au ꞌnhứa au nhảm hăng sáư ꞌnị. Sa phák tam hả lai. Nó bông hả ꞌmá sốt sốt. Ăn ꞌnị ꞌmắn keng pa leng pa khôm ꞌnọi sa sủng pon. Chẻo ꞌnặm phắc. Phắc ꞌcọ sủng pon ꞌnớ. Chép tịch. ꞌMá ꞌdệt đít. Keng nó té té lỏ ꞌpi ꞌnọng ới. Nó lạ lạ. Nó keng ké. Bản ꞌmướng ꞌnị khe táng căn ꞌhụ. Ôi, ꞌcọ ꞌmếng ꞌmá. Hák tứp keng pa ꞌcọ chép. Pa khôm pa leng ꞌnị.
ເຈົ້າໄປເມັດ. ຈັບຈຶ່ງ. ເນາະ ນັ້ນ. ໜໍ່ບົງກໍບ່ອນມີຈັ່ງມີມາແນ່ ບ່ອນໄອ້ໂອ້ມາສອນໜັງສືແນ່ ຢູ່ເມືອງສຳພັນນີ້ ບໍ່ເຫັນຮັກກໍວັນໜໍ່ບົງອະ ຢູ່ນ້ຳທ່າຈຳເຫັນເອ. ໜໍ່ຫົກອັນເຫັນເອົາ ຢູ່ເມືອງສຳພັນນະ ແຕ່ວ່າໜໍ່ບົງບໍ່ເຫັນຮັກກໍ. ຂີ່ລົດເມືອແຖວຢູ່ເມືອງລາ ແຖວເມືອງລາ ແຖວປາກນ້ຳນ້ອຍ ຍັງເຫັນເອົາໜໍ່ບົງນະ. ເຫັດຂະໜູນ.
กินหน่อหลายๆ พี่น้อง เอาหันมันเยอะนะพี่น้องนะ จะว่ากันนี่คือไหนเอานะ มันแกงหน่อ ฮักแป้งก่อนนะ